สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธ์นั่งเล่าคนเก่าคนเดิม มื้อนี้ก็มาอัปเดตบอสแพรว น้องซัน เพิ่นไปออสเตรเลียเนาะพี่น้อง เวลาเพิ่นนั่นแสดงคอนเสิร์ตแล้วๆ เพิ่นมีเวลาเพิ่นก็ไปเที่ยว โอ้ย มีความสุข เห็นลูกเพิ่นยิ้ม มีความสุขพี่น้อง แล้วอันเพิ่นละโพสต์ไว้ว่าจั่งซี้ล่ะ รอยยิ้มไม่ได้แสดงออกถึงความสุขเพียงอย่างเดียว แต่รอยยิ้มบ่งบอกถึงความเข้มแข็งของหัวใจได้อีกด้วย เพิ่นว่า พี่น้อง เพิ่นมีความสุข โอ้ย เพิ่นเที่ยว ขอให้มีความสุขเที่ยว เที่ยว เที่ยวเยอะๆ นะบอสแพรว น้องซัน มีความสุขมากๆ เก็บเกี่ยว ตักตวงเอาความสุข มีเวลาเนาะ ก็ต้องกลับมาไทยก็ต้องมาทำงานเหน็ดเหนื่อย <coughs> เวลาว่างก็เที่ยว เข้าไปฟังแม่ๆ เอฟซีเพิ่นเลยเนาะจ้ะเนาะ น่ารักที่สุด รักๆ หลงๆ รัวๆ ข่อยก็หลงรัวๆ ตามเจ้า ใช้ช่วงเวลาว่างให้มีความสุขนะคะพี่ๆ เอฟซี พักผ่อน กะสิกอดคอบ่ปล่อย คักแท้เอะ เพิ่นว่าคักแท้ เพิ่นว่าพระเอกกอดคอนางเอก กอดคอบ่ปล่อยบ่ ก็ว่าสิประมาณ คิดถึง เพิ่นว่า มีความสุขมากๆ นะครับ ยิ้มอย่างมีความสุข แล้วก้าวเดินต่อไปข้างหน้าค่ะ ก้าวต่อไปค่ะ หล่อสวยน่ารักที่สุด เห็นรอยยิ้มที่สดใสและเข้มแข็งของหนูทั้งสอง แล้วแม่ก็พลอยมีความสุขไปด้วย ด้วย เที่ยวให้สนุก ตักตวงความสุขให้เพียงพอก่อนกลับไทย เพราะหนูสองคนต้องทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยมากแล้ว เมื่อมีโอกาสก็หาความสุขให้กับตัวเองบ้างนะ รักทั้งสอง คอมเมนต์หลายหลายเลยพี่น้อง นางเอกจีบกับพระเอกลูกครึ่ง ฝรั่งเขาไปถ่ายแบบที่ออสเตรเลีย ที่ออสเตรเลียค่ะ ชอบหุ่นนางเอกขนาดนี้ดูมีน้ำมีนวล มีความสุข เบิ่งนางเอกมีน้ำมีนวลมีความสุข มีมื้อหนึ่งเพิ่นไปคอนเสิร์ต อันเพิ่นอีหยังแล้วพระเอกเพิ่นว่าอีหยังแล้วเพิ่นว่าบ่อยากให้ไผมอง มองอันนางเอกแหมพี่น้อง ฝรั่งมอง มองไม่รู้มองทำไมเอาไปไม่ได้เนาะ ก็อยู่สู้คนข้างๆ สู้คนอยู่ข้างๆบ่ได้ดอกเนาะพี่น้อง สู้พระจันทร์ไม่ได้ พระอาทิตย์ไม่ได้ แม่นบ่พระอาทิตย์ กับมื้อนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย